เทคนิคหยุดคิดฟุ้งซ่านซับซ้อนด้วยสมาธิฉบับผู้สูงอายุ เคยไหม สมองคิดไม่หยุดคิดถึงเรื่องเดิมซ้ำๆจนเครียด สิ่งนี้เกิดจากการที่สมองไม่สามารถปล่อยวางได้แต่ข่าวดีคือเราสามารถฝึกตัวเอง ให้สงบ และเป็นอิสระจากความฟุ้งซ่านนี้ได้ง่ายๆด้วยเทคนิคที่ใช้สมาธิจากภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุหลายคนแนะนำให้หายใจเข้าออกลึกๆ เป็นจุดเริ่มต้นเริ่มด้วยการหลับตาหายใจเข้าให้ลึกนับ 1-4 และหายใจออกอย่างช้าๆนับ 1-4 ฝึกเช่นนี้ วันละ 5 นาที สมองจะค่อยๆ ปล่อยความคิดฟุ้งซ่าน อีกวิธีหนึ่งคือการฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวเช่นเสียงลม หรือสิ่งที่เห็นตรงหน้าการจดจ่อช่วยสมองหยุดคิดเรื่องซับซ้อน ให้อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภูมิปัญญาจากผู้สูงอายุเน้นที่ความเรียบง่าย และทำตามได้จริงอย่ากดดันตัวเอง ให้ฝึกตามจังหวะที่ผ่อนคลาย และคุณจะพบว่าเทคนิคเหล่านี้ช่วยให้ชีวิตช้าลงมีพื้นที่ให้ใจนิ่งและสงบมากขึ้น พร้อมฝึกจิตให้สงบแล้ว หรือยังเริ่มต้นด้วย 5 นาทีทุกวันหายใจลึกๆแล้ว ปล่อยความคิดลงคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบ่งปันวิธีเหล่านี้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสความสงบยิ่งขึ้นด้วยกัน